พี่น้องจ๋า อันนี้เป็นหยังเขาเอิ้นสเกโมโน อันส้มผักบ้านเฮาจ้า แต่ว่าคนญี่ปุ่นสิกินส้มผักส้ม อันเค็ม แต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดเค็มนะ เฮาก็มาอันใส่หยังก็ผงปลา ใส่ชูรส พ่อใหญ่บ่กินดอก ยายดอกรักคุก ก็เลยอันนี่ล่ะค่ะ เป็นแบบนี้ประมาณนี้ แต่แซ่บแซ่บเลยค่ะ แล้วเฮ็ดแซ่บมาก แล้วก็ใส่แอน ก็ใส่แต่เกลือกับอันกระเทียม ส่ำนี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันแต่ว่าอันหยังก็อันผัก เขาเอิ้นผักกาดขาว เขางาม เขาแซ่บ มันแซ่บอีหลีจ้าจ้า ก็เลยอ้าง ก็เลยอ้าง คนมักอ้างอยู่แล้วเนาะ กำลังสิตัด ชิมแล้วก็เลยอ้าง <laughs> คนมักอ้างแล้วสู เบิ่งให้แน่เด้อ เบิ่งให้เด้อ แม่นว่าเมียญี่ปุ่นออกซังขา สเกโมโน โอสเกโมโน ยายดอกเฮ็ดแซ่บหลาย บายบาย I love you I love you.